สวัสดีค่ะ Family Channel เล่านิยายเสียงตอนเดียวจบขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับนิยายเรื่องนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และได้รับฟังก่อนใครนะคะ นิยายสั้นเรื่องใต้เงาจันทร์กระจ่าง บทที่1พบกันใต้แสงตะวันณร้านกาแฟเล็กๆริมทะเลดาริกากำลังบรรจงชงกาแฟแก้วโปรดของลูกค้าประจำเสียงเพลงแจ๊สคลอเบาๆบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองเธอฮัมเพลงตามไปด้วยอย่างอารมณ์ดีวันนี้เป็นอีกวันที่แดดสดใส และทะเลก็ดูสงบ ลาเต้ร้อนหนึ่งแก้วครับเสียงทุ้มดังขึ้นดาริกาเงยหน้าขึ้นมองพบกับชายหนุ่มร่างสูงโปร่งในชุดลำลองดูจากกล้องถ่ายรูปคู่ใจแล้วคงเป็นนักท่องเที่ยวแน่ๆได้ค่ะสักครู่นะคะดาริกายิ้มรับเธอรู้สึกคุ้นหน้าชายหนุ่มคนนี้อย่างประหลาดราวกับว่าเคยเจอกันมาก่อนแต่ก็นึกไม่ออกว่าที่ไหน อัศวินมองไปรอบๆร้านพลางยกกล้องขึ้นถ่ายรูปมุมต่างๆร้านน่ารักดีนะครับ บรรยากาศดีด้วยเขาเอ่ยชมอย่างจริงใจ ร้านนี้มีเสน่ห์แบบชนบทที่หาไม่ได้ในเมืองใหญ่ ขอบคุณค่ะดาริกายื่นกาแฟให้เพิ่งมาเที่ยวที่นี่เหรอคะ เธอถามอย่างเป็นกันเอง ครับผมชื่ออัศวินมาหาแรงบันดาลใจถ่ายรูปอัศวินรับกาแฟมาพร้อมกับรอยยิ้ม งั้นเหรอคะที่นี่มีมุมสวยๆเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตกดินดาริกาเล่าอย่างกระตือรือร้น เธอรักบ้านเกิดของเธอมาก และดีใจที่ได้แบ่งปันความงดงามนี้กับคนอื่น ทั้งสองคุยกันถูกคออัศวินรู้สึกประทับใจในความสดใส และความรักในเสียงดนตรีของดาริกาส่วนดาริกาก็รู้สึกอบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้ๆอัศวินเขาทำให้เธอนึกถึงใครบางคนที่เธอเคยรู้จักแต่ก็นึกไม่ออกว่าใคร บทที่2ใต้เงาจันทร์ คืนหนึ่งอัศวินชวนดาริกาไปเดินเล่นริมหาดทั้งสองนั่งลงบนผืนทรายมองดูแสงจันทร์สาดส่องลงบนผิวน้ำทะเลคลื่นซัดเบาๆเป็นเสียงประกอบที่โรแมนติก ที่นี่สวยงามมากเลยนะครับเหมือนโลกในฝันอัศวินเอ่ยขึ้นเขาไม่เคยเห็นทะเลที่ไหนสวยงามเท่านี้มาก่อน ใช่ค่ะฉันรักที่นี่มากดาริกากล่าวพลางหลับตาลงสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดมันทำให้ฉันรู้สึกสงบ แล้วคุณมีความฝันไหมครับอัศวินถามเขาอยากรู้จักเธอให้มากขึ้น ดาริกาลืมตาขึ้นมองไปยังดวงจันทร์ฉันฝันอยากจะเป็นนักดนตรีใครอยากให้เสียงเพลงของฉันทำให้คนอื่นมีความสุขเธอสารภาพความฝันของเธอออกมา ความฝันที่ดีนะครับอัศวินยิ้มให้กำลังใจผมเชื่อว่าคุณทำได้เขาเห็นแววตาที่มุ่งมั่นของเธอและเชื่อว่าเธอจะทำสำเร็จ ดาริกาอมยิ้มขอบคุณค่ะเธอรู้สึกดีที่ได้แบ่งปันความฝันกับเขา ในคืนนั้นภายใต้เงาจันทร์ทั้งสองเปิดใจคุยกันมากขึ้นความรู้สึกดีๆ ก็ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆพวกเขารู้สึกผูกพันกันอย่างประหลาดราวกับว่าเคยรู้จักกันมานาน บทที่ 3 ความห่างไกล เวลาผ่านไปอัศวินและดาริกาสนิทสนมกันมากขึ้น พวกเขาใช้เวลาด้วยกันทุกวันเดินเล่นริมหาดถ่ายรูปเล่นดนตรี และคุยกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแต่แล้ววันหนึ่งอัศวินก็ต้องกลับไปยังเมืองใหญ่ เพื่อทำงานต่อ ผมจะคิดถึงคุณนะครับ อัศวินกอดดาริกาเขาไม่อยากจากเธอไปแต่ก็ต้องทำ ฉันก็จะคิดถึงคุณค่ะดาริกากอดตอบน้ำตาคลอหน่วยเธอรู้ว่าการจากลาครั้งนี้คงไม่ง่าย ทั้งสองสัญญาว่าจะติดต่อกันเสมอแต่ความห่างไกลก็ทำให้ความสัมพันธ์ เริ่มไม่เหมือนเดิมอัศวินยุ่งกับงานจนไม่มีเวลาคุยกับดาริกาส่วนดาริกาก็เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เธอคิดถึงเขามาก แต่ก็ไม่กล้าโทรหากลัวว่าจะเป็นการรบกวน บทที่ 4 ความจริงที่เจ็บปวด ในวันเกิดของอัศวินดาริกาตัดสินใจเดินทางไปเซอร์ไพรส์เขาที่เมืองใหญ่ เธออยากเจอเขาอยากบอกเขาว่า เธอคิดถึงเขามากแค่ไหน แต่สิ่งที่เธอได้พบกลับทำให้ใจเธอแตกสลายอัศวินกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น นี่มันอะไรกันคะดาริกาถามเสียงสั่นเครือเธอ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง อัศวินตกใจที่เห็นดาริกา ดาริกา คุณมาที่นี่ได้ยังไง เขาตกใจและรู้สึกผิด ฉันมาหาคุณในวันเกิดไงคะดาริกาน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ดูเหมือนฉันจะมาผิดที่ผิดเวลา เธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างที่สุด อัศวินพยายามอธิบายแต่ดาริกาก็ไม่ฟังเธอวิ่งหนีไป และทิ้งให้อัศวินยืนอึ้งอยู่คนเดียวเขาเสียใจมากที่ทำให้เธอเจ็บปวด บทที่ 5 ใต้เงาจันทร์อีกครั้ง อัศวินรีบตามดาริกากลับไปยังเมืองริมทะเลเขาอธิบายทุกอย่างให้เธอฟังผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วยนั้น เป็นเพียงคู่หมั้นที่ทางบ้านจัดให้เขาไม่เคยรักเธอเลยคนที่อยู่ในใจเขามาตลอดก็คือดาริกา ดาริกาฟังคำอธิบายของอัศวินเธอเริ่มใจอ่อน แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่เธอไม่อยากเจ็บปวดอีกแล้ว แล้วคุณจะทำยังไงคะดาริกาถามเธอต้องการความมั่นใจ ผมจะยกเลิกงานแต่งงานครับ ผมจะไม่แต่งงานกับคนที่ผมไม่ได้รัก อัศวินจับมือดาริกา ผมรักคุณดาริกา ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณ เขาสารภาพความในใจออกมา ดาริกามองเข้าไปในดวงตาของอัศวินเธอเห็นความจริงใจในนั้น และเธอก็รู้ว่าเธอก็รักเขาเช่นกัน ฉันก็รักคุณค่ะอัศวิน ดาริกายิ้มทั้งน้ำตา ในที่สุดทั้งสองก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งใต้เงาจันทร์กระจ่างพวกเขาสัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือจากกันอีก และจะร่วมกันสร้างอนาคตที่สวยงาม ข้อคิดคติสอนใจ ความรักที่แท้จริงจะเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้แม้ว่าอัศวินและดาริกาจะต้องเผชิญกับความห่างไกลและความเข้าใจผิด แต่ความรักที่พวกเขามีให้กันก็แข็งแกร่งพอที่จะทำให้พวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันได้ การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญในความสัมพันธ์ ถ้าอัศวินและดาริกาสื่อสารกันอย่างเปิดเผย และซื่อสัตย์ตั้งแต่แรกพวกเขาก็คงไม่ต้องเจ็บปวดเช่นนี้ อย่าตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปดาริกาเกือบจะตัดใจจากอัศวินไปแล้ว แต่โชคดีที่เธอให้โอกาสเขาได้อธิบาย ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การได้อยู่กับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรขอเพียงมีคนที่เรารักอยู่เคียงข้างเรา ก็จะมีความสุขได้เสมอ นิยายเรื่องนี้จบบริบูรณ์ขอบพระคุณทุกท่าน ที่รับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้แต่งด้วยนะคะ